ครับวันนี้เราจะนำทุกท่านมาพบกับ เก้าอันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เหรียญเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมอย่างมากและเริ่มสร้างมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งอาจแบ่งคร่าวๆได้แก่เหรียญหล่อโบราณเหรียญที่ระลึกและเหรียญกระสาบสร้างเป็นที่ระลึกในโอกาสต่างๆและเหรียญที่ใช้แทนเงินตาเหรียญพระพุทธและเกจิอาจารย์ที่สร้างโดยโรงงาน บรรดาพระเกจิอาจารย์นิยมสร้างเหรียญรูปเหมือนขึ้นเป็นที่ระลึกกันอย่างแพร่หลายทั้งในอดีตจนถึงปัจจุบันส่วนใหญ่วัสดุที่ใช้จัดสร้างจะเป็นทองแดงบ้างจะมีเนื้อเงินเนื้อทองคำบ้างก็สร้างขึ้นเพื่อถวายเจ้านายหรือแจกกรรมการ ให้ลูกศิษย์ลูกหาเช่าบูชาเพื่อหารายได้มาก่อสร้างบำรุงเสนาศาสนาต่างๆในบวรพระพุทธศาสนา ส่วนบางท่านก็ใช้วัสดุที่หาได้ง่ายในพื้นบ้าน สร้างเป็นเหรียญแจกชาวบ้าน โดยเหรียญที่สร้างขึ้นโดยโรงงานนั้นส่วนมากจะใช้วิธีการปั๊มนั่นเอง และนี่ก็คือเก้าอันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสนที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน อันดับที่หนึ่ง เหรียญปืนไขว้ หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องจังหวัดนครปฐมรุ่นแรก เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า หลวงพ่อแช่มอินทโชโตพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมและพุทธาคมเข้มขังแห่งลุ่มน้ำนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมผู้มีชื่อเสียงโด่งดังรูปหนึ่งของจังหวัดเจ้าของฉายาว่าเหรียญปืนไขว้ท่านเป็นพระเกจิสมัยเดียวกันกับพระเกจิผู้มีชื่อเสียงอีกหลายๆรูปอาทิ หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมหลวงพ่ออีวัดสัตหีบเป็นต้น วัตถุมงคลของท่านเป็นที่เคารพเลื่อมใสและได้รับความนิยมอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะเหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกซึ่งสร้างในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เพื่อแจกทหารหาญที่ผ่านสงครามอินโดจีน ว่ากันว่ามีพุทธคุณล้ำเลิศในด้านมหาอุดอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้า รูปทรงของเหรียญก็ออกจะแปลกกว่าเหรียญรูปเหมือนอื่นๆเหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อแช่มรุ่นแรกมีความแปลกแตกต่างจากเหรียญรูปเหมือนทั่วไปที่นิยมสร้างเป็นเหรียญรูปไข่หรือเหรียญรูปทรงเสมาลักษณะเหรียญจะเป็นทรงกลมขอบโดยรอบหยักเป็นมุมแหลมสิบหกหยักเท่ากับอัตราโสรสมงคลพระเจ้าสิบหกพระองค์ ซึ่งมักเรียกกันว่าเหรียญรูปพัดพุทธตาลหรือเหรียญกงจักร เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อแช่มรุ่นแรกสร้างเป็นเนื้อทองแดงมีทั้งทองแดงรมดำและไม่ลงดำ ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มขอบหยักมีหูในตัวแล้วเชื่อมต่อด้วยห่วงกลม ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อแช่มนั่งครองจีวรห่มคลุมเต็มองค์ มือซ้ายยกขึ้นและมีอักขระขอมตัวนะที่ฝ่ามือไม่มีอาสนะสำหรับรองนั่งแต่กลายเป็นปืนไขว้แทน ซึ่งเป็นอุปเทศอย่างหนึ่งทางไสยเวทเรียกกันว่าข่มอาวุธหรือเรียกว่าเป็นการตัดไม้ข่มนามโดยรอบมีอักษรไทยว่าหลวงพ่อแช่มวัดตากล้องมีอักขระขอมตรง อกเป็นตัวอะและบริเวณโดยรอบองค์ท่านอ่านว่านโมพุทธายะ ในหยักทั้งสิบหกหยักมีพระนามย่อพระเจ้าสิบหกพระองค์โดยแบ่งออกเป็นสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หูเดียวและพิมพ์สองหู ซึ่งมีความแตกต่างกันที่หูรูปเหมือนของหลวงพ่อแช่มถ้าเป็นพิมพ์หูเดียวหูที่รูปเหมือนจะมีเพียงหูข้างขวาของท่านเท่านั้น ส่วนพิมพ์สองหูรูปเหมือนจะปรากฏหูสองหูตามปกติ ถ้าว่าพิมพ์หูเดียวนั้นจะมีจำนวนน้อยกว่าจึงเล่นหาได้ยากกว่าสะสมราคาเช่าหาก็สูง แต่ที่แน่ๆไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ไหนก็ตามนับเป็นเหรียญที่เก่าแก่ที่เป็นเลิศด้านพุทธคุณคุ้มครองป้องกันพยานอันตรายต่างๆดีนัก ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญปืนไขว้รุ่นแรกหลวงปู่แช่ม วัดตากล้องจังหวัดนครปฐมนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สอง เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบธนบุรีกรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม พระครูวิสุทธิศรีราจารย์หรือหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบธนบุรีหนึ่งในพระเกจิอาจารย์ผู้ทรงพุทธาคมเป็นเลิศมีชื่อเสียงโด่งดังในยุคสงครามอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สอง และไม่ว่าพิธีพุทธาภิเษกใดๆก็จะมีชื่อท่านเข้าร่วมด้วยเสมอหลวงพ่อพริ้งท่านมีความตั้งใจศึกษาร่ำเรียนทั้งทางด้านคันธุระวิปัสสนาธุระและเคร่งครัดในพระธรรมวินัยจนเป็นที่กล่าวขาน ท่านชอบออกธุดงควัตรไปตามสถานที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นป่าเขาลำเนาไพรเพื่อหาความวิเวกและฝึกวิปัสสนากรรมฐานและยังได้ศึกษาวิทยาคมจากพระอาจารย์หลายสำนักจนเชี่ยวชาญแตกฉานทั้งด้านด้านคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดเมตตามหานิยมรวมถึงวิชาแพทย์แผนโบราณกล่าวกันว่าท่านได้เคยศึกษาร่วมสำนักกันกับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าอีกด้วย และเมื่อตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบางประกอบว่างลง จึงนิมนต์ท่านมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาส หลวงพ่อพริ้งปกครองและดูแลวัดบางประกอบจนกระทั่ง ท่านมรณภาพในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ สิริอายุได้ เจ็ดสิบแปด ปี เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อพริ้งปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นี้ คณะศิษย์ได้ขออนุญาตหลวงพ่อพริ้งจัดสร้าง เพื่อไว้แจกแก่ศิษย์ไว้คุ้มกันภัยในช่วงสงคราม การสร้างเป็นมีเนื้อเงินและเนื้อทองแดงรมดำ พุทธลักษณะลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่ยกขอบหน้าหลัง พิมพ์ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อนั่ง เหนืออาสนะฐานสิงห์สองข้างจารึกอักษรไทยว่าพระครูวิสุทธิศิราจารย์วงเล็บพิงค์ ด้านล่างสุดเป็นปีที่สร้างก็คือพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ส่วนพิมพ์ด้านหลังตรงกลางเป็นพระพุทธรูปนั่งแสดงปางมารวิชัยเหนืออาสนะฐานบัวด้านบนเป็นอักขระขอมอ่านว่านโมพุทธายะ พิมพ์ด้านหลังยังแบะออกได้เป็นสามพิมพ์สังเกตที่พระพักตร์ของพระพุทธรูปคือพิมพ์หน้าใหญ่เกศเปลวเพลิงพิมพ์หน้ากลางเกศตุ้มและพิมพ์หน้าเล็กเกศแหลม ส่วนพุทธคุณนั้นโดดเด่นทั้งทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอบนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สามเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเปี่ยมวัดเกาะหลักจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ วัดเกาะหลักอำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นวัดเก่าแก่สร้างมาในราวปีพ.ศ. สองพันสามร้อย มีฐานะแรกเป็นสำนักสงฆ์ตั้งแต่สมัยอยุธยา จนพัฒนาเป็นวัดเกาะหลักและยกฐานะเป็นพระอารามหลวงเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปด้วยความเคารพนับถือหลวงพ่อเปี่ยมจันทโชโตหรือนามสมณศักดิ์คือพระครูสุเมธีวรคุณพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเจ้าอาวาสและเจ้าคณะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีความแม่นยำในการพยากรณ์ดวงชะตาและมีความเชี่ยวชาญในการบรรจุดวงชะตาทางโหราศาสตร์อีกทั้งยังให้ ความชำนาญในด้านการรักษาโรคด้วยสมุนไพรเนื่องจากวัตถุมงคลที่จัดสร้างนั้น มีเพียงไม่กี่รุ่นจึงเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากโดยเฉพาะรุ่นที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงจากบรรดานักนิยมสะสมพระเครื่องก็ได้แก่เหรียญรุ่นแรกของท่านที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบ จัดสร้างเป็นที่ระลึกงานยกช่อฟ้าอุโบสถวัดเกาะหลัก จัดสร้างมีสองเนื้อก็คือเนื้อทองแดงรมดำและเนื้อเงิน ลักษณะเป็นเหรียญปั๊มรูปทรงคล้ายทรงเสมาข้างเรื่อยเจาะหูห่วงด้านหน้า ตรงกลางเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อเปี่ยมครึ่งองค์หันหน้าตรงด้านบนรูปเหมือนเขียนคำว่าพระสุเมธีวรคุณด้านล่างใต้รูปเหมือนเขียนว่า ประจวบคีรีขันธ์พ.ศ. สอง สี่แปดศูนย์ ด้านหลังไม่มีขอบเหรียญตรงกลางเป็นยันอักขระขอมเขียนว่าสุพุทโธมะอะอุ ประกอบพิธีปลุกเสกจากพระเกจิผู้ทรงวิทยาคมในสมัยนั้นอาทิหลวงพ่อแค้มวัดตากล้องหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม และพระเกจิร่วมสมัยอีกหลายรูป ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อเปี่ยมวัดก่อหลักนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่สี่ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมสรรอดวัดบ้านไผ่จังหวัดนครราชสีมา เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อพรหมสรรอดเทพเจ้าแห่งเมืองโคราชที่เคารพศรัทธาและเลื่อมใสของชาวเมืองโคราชและจังหวัดใกล้เคียงท่านรักสมถะพอเพียงไม่ยินดียินร้ายต่อราบยศสรรเสริญมุ่งมั่นเผยแผ่ธรรมะต่อสาธุชนให้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบและสร้างวัดวาอารามเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืน ด้วยบารมีและวิทยาคมที่ได้ร่ำเรียนมาส่งให้วัตถุมงคลของท่านสูงส่งด้วยพุทธคุณเป็นที่ลือเรื่องโดยเฉพาะด้านแคล้วคลาดและคงกระพันชาตรีเป็นเลิศ เหรียญรุ่นแรกของท่าน คหบดีชาวลพบุรีเป็นผู้สร้างให้ในราวปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ตอนที่ท่านจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านไผ่ลักษณะเป็นเหรียญรูปไข่หูเชื่อมพิมพ์ด้านหน้ายกขอบโดยรอบสองเส้นตรงกลางเป็นรูปหลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์ด้านล่างจารึกหลวงพ่อพรหมสรวงเล็บรอด ส่วนด้านหลังเรียบตรงกลางมียันณทรหดแต่ไม่ระบุปีพศที่สร้างในเหรียญรุ่นแรกนี้ โดยให้สังเกตแม่พิมพ์ด้านหน้าที่ใต้จมูกด้านขวาของหลวงพ่อจะมีเส้นขนแมวเล็กๆสามเส้น ตรงหัวหอหีบตัวแรกจะมีรอยพิมพ์แตกเป็นเส้นนูนส่วนด้านหลังบริเวณพื้น ช่วงหูเชื่อมด้านซ้ายจะเป็นรอยลึกรูปตัว อา และตรงส่วนบนของยันณทรหดจะมีรอยพิมพ์แตกเป็นเส้นนูน เหรียญรูปเหมือนของหลวงพ่อพรหมสรรอดรุ่นแรกนับเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของเมืองโคราชถ้าไม่นับรวมเหรียญของหลวงพ่อคูณถือว่ามีค่านิยมสูงสุดอีกรุ่นหนึ่งแต่ด้วยจำนวนการจัดสร้างน้อยมากไม่เกิน หนึ่งพัน เหรียญผู้ครอบครองบูชาต่างก็หวงแหนจึงหาดูหาเช่ากันได้ยากมากๆในปัจจุบัน มีการทำเลียนแบบออกมาหรือนำรุ่นสองมาปรับเปลี่ยนจึงต้องมีความสังเกตและพิจารณาให้ดีกว่าจะเช่าหา ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นแรกของหลวงพ่อพรหมสรรอดวัดบ้านไผ่นี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่ห้า เหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม จังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก เหรียญจิ๊กโก๋เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นโดยเจ้าคุณพระราชโมลีแห่งวัดโพธาเตียน ซึ่งมีความสนิทสนมกับหลวงพ่อเงินมาก ได้เล็งเห็นว่าหลวงพ่อเงินนั้นได้สร้างคุณูปการไว้มากมายให้แก่วัดดอนยายหอม โดยเฉพาะสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโบสถ์ ศาลาการเปรียญ โรงเรียนวัดดอนยายหอม โรงเรียนมัธยมศึกษา ทั้งยังมีสถานีอนามัยและโรงพักสายตรวจสภ.เมืองนครปฐม จุดพักสายตรวจดอนยายหอม ซึ่งแม้สิ่งเหล่านี้จะมากประโยชน์ หากแต่การดูแลรักษาไม่ให้ใช้งานได้ดี ย่อมต้องสิ้นเปลืองทุนทรัพย์ไม่ใช่น้อย และในปีพศ สองพันห้าร้อย ช่วงต้นๆ หลวงพ่อแช่มแห่งวัดดอนยายหอม ศิษย์เอกของท่าน ก็ยังเป็นเพียงพระหนุ่มไม่มีชื่อเสียงในตอนนั้น ท่านกลัวว่าเมื่อสิ้นหลวงพ่อเงินแล้ว ทางวัดจะขาดแคลนเงินทุนในการดูแลสิ่งเหล่านี้ จึงเสนอให้หลวงพ่อเงินตั้งมูลนิธิขึ้นมา พร้อมกันนี้ควรจัดสร้างเหรียญปั๊มขึ้นมาสักรุ่น เพื่อนำออกให้เช่าบูชาตั้งมูลนิธิในคราวเดียวกันด้วย ซึ่งหลวงพ่อเงินก็เห็นชอบด้วย ท่านเจ้าคุณจึงรับอาสาเป็นแม่งานในการจัดสร้างโดยให้ช่างแห่งกองกระสาบแกะแบบและปั๊มเหรียญกลมขึ้นมาสามขนาด คือเหรียญเล็ก กลางและใหญ่ โดยเมื่อกองกระสาบในฐานะโรงงาน หลวงพ่อ ให้เป็นผู้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ เหรียญรุ่นนี้จึงออกมาสวยงาม ทำให้เป็นที่นิยมมาตั้งแต่เดิม เฉพาะรุ่นแรกเหรียญกลมจิ๊กโก๋ใหญ่ปี สองพันห้าร้อยหก นั้นมีการแยกบล็อกแม่พิมพ์ออกถึง สี่ บล็อกด้วยกันก็คือ หนึ่ง บล็อกเต็มหรือบล็อกไม่มีตำหนิเลย สอง บล็อก วอแหวนขาด ซึ่งวอตรงหัววัดดอนยายหอม สาม บล็อกวอแหวนขาดนอขาด วอตรงวัดดอนยายหอม และนอตรงพระราชธรรมภาคร สี่ บล็อกนิยมนอแตก ซึ่งนอหนูตรงคำว่านครปฐมจะมีเส้นแตกใหญ่อยู่ เท่าที่ทราบมีการสร้างเพียงสามเนื้อก็คือ เนื้อนาค เนื้อเงิน และเนื้ออาบาก้า หรือเนื้ออาบาก้าชุบนิกเกิล ส่วนจำนวนการจัดสร้างไม่ทราบจำนวนที่แน่ชัดว่าเท่าไหร่ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญจิ๊กโก๋ใหญ่ของหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่หก เหรียญรุ่นสาม พระอาจารย์ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยแปด พระอาจารย์ฝั้นอาจารโรวัดป่าอุดมสมพร ท่านเป็นศิษย์รุ่นแรกๆของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ผู้เป็นแม่ทัพสายวิปัสสนากรรมฐานฝ่ายอรัญวาสีหรือที่เรียกกันว่าวัดป่าและยังเป็นกำลังสำคัญในการเผยแผ่พระธรรมคำสอนในทางพระพุทธศาสนา พระอาจารย์ฝั้นเป็นพระเถระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตลอดเวลาที่อยู่ในร่มกาสาวพัสเคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างไม่มีความด่างพร้อยใดๆคำสอนของท่านเป็นที่น่าศรัทธาเลื่อมใสของทุกคนที่มีโอกาสได้กราบไหว้โดยเฉพาะแนวทางการปฏิบัติธรรมที่ก่อให้เกิดสติปัญญา หลวงปู่ฝั้นท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่สี่มกราคมในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบณวัดป่าอุดมสมพรอันเป็นอนุสรณ์สถานที่สำคัญของท่านสิริรวมอายุได้เจ็ดสิบแปดปีพรรษาที่ห้าสิบแปด เหรียญรุ่นสามของท่านจัดสร้างในปีพศสองพันห้าร้อยแปดพระอาจารย์ฝั้น รุ่นนี้สร้างถวายโดยคณะศิษย์ทหารอากาศ ส่วนเหรียญรุ่นนี้ได้นำเหรียญ ด้านหน้าของบล็อกรุ่นแรก นำมาสร้าง สำหรับเหรียญรุ่นนี้มีการสร้างทั้งหมดก็คือรุ่นหนึ่งถึงรุ่นเจ็ดโดยใช้แม่พิมพ์ด้านหน้าตัวเดียวกัน เหรียญพระอาจารย์ฝั้นรุ่นนี้มีการจัดสร้างก็คือเนื้อทองแดงผิวไฟและเนื้อทองแดงรมดำ สำหรับลักษณะของเหรียญพระอาจารย์ฝั้นรุ่นสามเป็นเหรียญรูปวงรีรูปไข่มีหูห่วง แม่พิมพ์ด้านหน้าเป็นรูปเหมือนพระอาจารย์ฝั้นหันข้างครึ่งตัว ด้านบนมีอักษรไทยว่าสิทธิทอสร้างถวายรุ่นสาม ช่วงกลางก็คือคาถาหัวใจพญานกยุงทอง ส่วนด้านล่างระบุวัดป่าอุดมสมพรสกลนคร วัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์ฝั้นทุกรุ่นมีพุทธคุณโดดเด่นรอบด้านโดยเฉพาะแคล้วคลาดปลอดภัยและเมตตามหานิยม จนเป็นที่เลื่องลือกันอย่างกว้างขวางเป็นที่นิยมและแสวงหาอย่างสูงในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่อง และเหรียญคณาจารย์และหายากยิ่งในปัจจุบัน ค่าความนิยมของวัตถุมงคลของท่านพระอาจารย์ฝั้นนั้นมีตั้งแต่หลักร้อยจนถึงหลักแสนหลักล้านตามอายุการจัดสร้างความโดดเด่นของรูปแบบเจตนาผู้สร้างถวายจำนวนเหรียญและประสบการณ์ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญรุ่นสามของท่านพระอาจารย์ฝั้นอาจารโรก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เจ็ด เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลีโขจังหวัดนนทบุรี เหรียญรุ่นนี้แจกในปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบ เหรียญหลวงปู่เผือกวัดสาลิโขจังหวัดนนทบุรี เริ่มสร้างตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดปลุกเสกนานถึงสามปีเต็มโดยพระอาจารย์สมภพผู้สร้างเหรียญรุ่นนี้ได้นำไปปลุกเสกที่ถ้ำแก่งระว้าจังหวัดกาญจนบุรีเป็นการปลุกเสกเดี่ยวตลอดไตรมาสเมื่อออกพรรษาแล้วจึงแจกแก่บรรดาศิษยานุศิษย์ไปจำนวนหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยสิบ ส่วนที่เหลือได้ประกอบพิธีปลุกเสกอีกครั้งที่วัดสาลีโขเมื่อวันเสาร์ห้าปีพศสองพันห้าร้อยสิบสองและปลุกเสกต่ออีกสามเดือน ในอดีตชุมชนย่านวัดสาลีโขขึ้นชื่อว่าเป็นดงนักเลงถึงกับมีคำพูดติดปากว่าหนังไม่เหนียวห้ามเที่ยวสาลีโขทุกวันนี้หากเซียนพระพูดถึงวัตถุมงคลวัดสาลีโขแล้วก็จะนึกถึงคำพูดประโยคนี้ ลักษณะของเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญปั๊มใหญ่รูปสี่เหลี่ยมมีการเขียนอักขระเลขยันต์ไว้จำนวนมากจนเต็มเนื้อที่บนหน้าเหรียญ หลวงปู่เผือกวัดสาลีโขรุ่นแรกพิมพ์นิยมออกจากวัดปีพศสองพันห้าร้อยสิบเป็นเหรียญที่สวยงามทรงคุณค่าและศักดิ์สิทธิ์มากเป็นมหาอำนาจแก่ผู้ครอบครองเป็นที่ยำเกรงแก่คนทั้งหลายดังพญาราชสีห์ไม่รู้จบ อีกทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดมหาอุดและอยู่ยงคงกระพันก็เป็นเลิศเพิ่มพูนอำนาจทั้งบารมีและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกประการก็ดีเยี่ยม รวมทั้งหมดในเหรียญเดียว เป็นที่มหัศจรรย์มากจนมีผู้อยากครอบครองมากมาย ด้านหน้าและด้านหลังเหรียญเป็นอักขระเลขพระมหายันเฉพาะของหลวงปู่เผือกอันศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก หลวงปู่เผือกนั่งบนบัลลังก์สิงห์ อันกึกก้องรวมทั้ง ด้านหลังพระยันวงเดือนอันวิเศษเหนือฟ้าเหนือดินเป็นที่เกรงขามแก่ผู้พบเห็น เหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นนี้ปลุกเสกโดยพระอาจารย์สมภพจากการประทับทรงหลวงปู่เผือก นับเป็นเหรียญดีและขลังมากเหรียญหนึ่งของเมืองนนทบุรีประสบการณ์มีมากจนสุดจะบรรยายจนกลายเป็นเหรียญยอดนิยมมานาน จำนวนการสร้างก็มีเนื้อทองคำ มีมากกว่าสามเหรียญเนื้อเงินหนึ่งร้อยแปดเหรียญและเนื้อทองแดง สองพันห้าร้อยสิบ เหรียญ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกวัดสาลีโขจังหวัดนนทบุรีนี้ ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไปทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่แปด เหรียญพัดยศหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เหรียญพัดยศหลวงปู่เพิ่มรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สี่ของหลวงปู่เพิ่มโดยเป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากโดยมีเนื้อหามวลสารดีเยี่ยม เหรียญหลวงปู่เพิ่มรุ่นสี่ สร้างเว้นจากเหรียญรุ่นสามนานถึงสี่ปีจึงมีการสร้างขึ้น โดยมีพระครูประหลัดใบคุณวีโร ไปติดต่อช่างเจริญซึ่งขณะนั้นท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีร้านสุพรรณศิลป์ถนนตะนาว กรุงเทพมหานครเป็นผู้แกะแบบพิมพ์ช่างเจริญผู้นี้มีฝีมือแกะเหรียญดีมากเป็นช่างเก่าแก่ เหรียญวัดสุทัศน์รุ่นเก่าๆมักจะแกะโดยช่างเจริญ ขณะนั้นคุณลุงเจริญเลิกแกะแล้วเพราะสายตาไม่ค่อยดีแต่ด้วยอยากได้ฝีมือแกะ พระประหลัดใบจึงอ้อนวอนจนท่านมีความเมตตาบอกว่าขอแกะให้เป็นงานชิ้นสุดท้ายแต่จะรีบร้อนไม่ได้เหรียญรุ่นนี้จึงไปให้ท่านแกะให้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก เพื่อให้ใช้ทันงานทำบุญวันเกิดของหลวงปู่เพิ่มครบรอบแปดสิบเก้าปีในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด การแกะพิมพ์ใช้เวลานานถึงสองเดือนเต็มจึงเริ่มลงมือปั๊มได้เหรียญรุ่นนี้จัดว่าเป็นเหรียญที่มีความงามมากที่สุดในจำนวนเหรียญทุกรุ่น และใบหน้าของหลวงปู่มีความเหมือนมากถึงแม้จะแกะเป็นรูปนั่งสมาธิเต็มองค์ใบหน้ามีขนาดเล็กแต่ก็มีความเหมือนมีชีวิตชีวานับว่าไม่เสียโอกาสที่ให้ช่างเจริญในช่างฝีมือเยี่ยมผู้มีวัยสูงบรรจงแกะให้ เหรียญรุ่นนี้มีการสร้างอยู่ด้วยกันสองเนื้อก็คือเนื้อเงินสร้างจำนวนเก้าสิบเหรียญ และเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองสร้างจำนวน สามพัน เหรียญประสบการณ์ของเหรียญรุ่นที่สี่นี้คือเด่นทางด้านแคล้วคลาดและเมตตามหานิยมมีคนประสบมาไม่น้อย ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญพัดยศหลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมนี้ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ อันดับที่เก้า เหรียญโภคทรัพย์พิมพ์ใหญ่เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์กรุงเทพมหานคร เหรียญรุ่นนี้จัดสร้างในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ท่านเจ้าคุณนอเป็นพระสุปฏิปันโนผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเฉียบขาดในการปฏิบัติธรรมพระเครื่องและวัตถุมงคลของท่านมีพุทธคุณสูงประสบการณ์มากมายหลากหลาย พระธรรมวิตโกภิกขุหรือพญานรรัตน์ราชมานิตวงการพระเครื่องเรียกว่า เจ้าคุณนอ วัตถุมงคลล้วนเป็นที่นิยมสะสมโดยเฉพาะเหรียญโภคทรัพย์เจ้าคุณนอ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม จัดสร้างโดยพระมหาสงัดสุวิเวโกวัดเทพศิรินทาวาส และเจ้าคุณนออธิษฐานจิตเมื่อวันที่ห้าธันวาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ออกแบบและปั๊มโดยกองกระสาบมีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ เนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะผิวไฟ ลักษณะเป็นเหรียญกลมไม่มีหูห่วง ด้านหน้าเหรียญเป็นรูปเหมือนเจ้าคุณนอหันข้างในเหรียญทรงกลม ด้านล่างใต้รูปเหมือนมีอักขระฉายาธรรมวิตโก ด้านหลังเหรียญเป็นยันน้ำเต้าหรือยันพระควัม ภายในบรรจุอักขระขอมหกตัว และตัวปีพศที่สร้างก็คือ สองห้าหนึ่งสาม ด้านข้างเหรียญเป็นขอบสตางค์จึงอุปมาได้ว่าใครมีไว้บูชาจะเป็นโภคทรัพย์มงคลกับชีวิตทำให้เรียกขานว่าเหรียญโภคทรัพย์ ส่วนราคาเช่าหาสำหรับเหรียญโภคทรัพย์เจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์ก็อยู่ที่หลักหมื่นขึ้นไป ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพและความสวยของเหรียญ ครับ และนั่นก็คือ เก้า อันดับพระเหรียญพระเกจิอาจารย์ที่มีค่านิยมตั้งแต่หลักหมื่นจนถึงหลักแสน ที่ได้รับความนิยมเช่าหากันมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในชุดที่สอง และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ